สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ม.เกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ ตรง บาร์ใหม่นะครับ หรือโรงอาหารกลางนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาดู อาหารกลางคืนนะครับ ก็ ดูที่ food truck ก่อนนะครับ นี่ทางขวาขาวดำมาลายเนี่ยนะครับ ก็คือ เบบี้พิซซ่าครับ สัปดาห์ก่อนก็เพิ่งมากินที่ร้านนี้นะครับ มากินฮาวายเอียนนะแล้วก็ ทางขวาไปร้านที่2นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีเงินก็กดได้ที่ตู้ ATM พวกนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นไก่ทอดราชาหาดใหญ่ข้าวหมกไก่นะครับ รส เขียวๆนะฮะนี่ เป็นก็บอกว่าอาหารฮาลาลนะครับ แล้วก็ไปดู food truck ร้านที่3นะครับ เฟรนช์ฟรายนะฮะ เฟรนช์ฟรายเริ่มต้นที่49 บาทนะครับ ก็ส่วนมากที่สั่งไปเขาก็นั่งรออยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับร้านแรกเนี่ยเบบี้พิซซ่านะครับ แล้วก็มาไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับมันฝรั่งทอดนะครับ ไก่ป๊อปมันหวานหมดแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ มาดู ร้านที่4นะครับ แฟร์กระติมนะครับ ก็ไอติมโคนนะครับ30โหอันนี้ วันแจ๋วๆเลยนะครับ นะฮะก็ต่อไปนะครับโอ้โหร้านไอติมนี้ วันแววมากนะฮะ แล้วก็ไปดูนะครับขนมจีบจัมโบ้ฮะโอ้ ใหญ่มากนะครับ ไม้ละ20 บาทนะฮะ คนต่อแถวกันเยอะนะ นั่นครับหัวแถวนั่นร้านพิซซ่าขาวดำนั่นอยู่ข้างๆร้านการ์ตูนเฮียงานะครับ1 2 3 4 5เมื่อกี้ถึงขนมจีนจัมโบ้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ ดูร้านที่6นะครับ ร้านนี้โกโก้อร่อยมากฮะ แล้วก็มาดูร้านที่7นะครับเคบับนะครับ อยู่ตรงนู้นฮะ แล้วก็มาร้านที่8นะครับ ร้าน เกาหลีนะครับ มีคิมบัตทอด129จังจังเมียง139นะครับ มาเดิน ยูเทิร์นกันที่ตรงนี้นะครับเลี้ยวกลับนะฮะ ตรงไกลกุยนู้นก็เป็น ร้านอาหารนะครับ อยู่เดี๋ยวเก็บ food truck ให้หมดก่อนละกันนะฮะ แล้วก็มาถึงร้านนี้ครับข้าวผัดปูนะครับ วันนี้ไปถ่ายตรงหน้าร้านเขานะครับ ข้าวผัดปูผัดผงกะหรี่นะครับปลาหมึกไข่เจียวปูฮะ ราคาก็เริ่มต้นที่50 บาทนะครับ นี่โดนต้นไม้บังนะครับก็มาดู ร้านสุดท้ายนะครับที่เป็นฟู้ดทรัคก็คือ ชาบูเสียบไม้นะครับนี่ก็มีคน อยู่4คนนะครับ ก็ฟู้ดทรัคก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 10 ร้านนะครับนะฮะเบบี้พิซซ่าจะไปอยู่ไกลหน่อยนะครับ ไก่ทอดโหกลิ่นมาเลยนะครับเฟรนช์ฟรายไอติมขนมจีบ โกโก้ ไก่สุดนะครับแล้วก็ เกาหลีข้าวผัดปูนะฮะ แล้วก็เสียบไม้นะครับนะ แล้วก็มี ธนาคารอยู่3ธนาคารนะครับ จากฟู้ดทรัคตรงจุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ร้านข้างในนะครับ มีน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องครับ ใส่เครื่อง10 บาทใส่แก้ว10 ถึง 12ยำเปรี้ยวปากฮะ ยำ แหนมข้าวทอดนะครับ ราคาก็อยู่ที่40 ถึง 50นะครับ แล้วก็ร้านนี้ก็เป็นมก.แซบอิหลีนะฮะ ก็พวกไก่ทอด ไก่ย่างนะฮะ แล้วก็มาดูอันนี้ไม้ละ7นะครับบาร์บีคิว3 ไม้ 20ขวัญใจผัดไทยรสเด็ดหอยทอดนะฮะผัดไทยธรรมดา30นี่ก็เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นร้านผลไม้ป้าสำเนียง15 20 35อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนั้นเป็นโซนโรงอาหารที่เปิดกลางวันนะครับ เดี๋ยวมาเลาะดูให้จบนะครับอันนี้เป็นร้าน รถเข็นนะ นี่เป็นลูกชิ้นทอด ปลาระเบิด25 บาทนะฮะนี่ยากิโซบะ40แฮมปูอัดไข่ไส้กรอกนะครับข้าวปั้นซูชิ มีตั้งแต่5 ถึง 15 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ร้านนายยอดเอ็มพายนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น ฟู้ดทรัคนะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ นี่เจอที่ร้านข้าวผัดปูนะครับเดี๋ยวเดินวนๆกลับไปนะครับ อันนี้ ร้านที่ตั้งไว้นะครับล็อกๆนะฮะ อันนี้ก็เป็น น้ำ10 บาทนะครับ อันนี้ลูกชิ้น ชุดละ30 40ข้าวยำไก่แซ่บข้าวมันไก่นะครับ ข้าวยำไก่แซ่บ40ข้าวมันไก่30นะฮะ อันนี้เป็นร้านผลไม้นะครับร้านที่อ๋อไม่ใช่เป็นร้านน้ำปั่นนะครับ อันนี้เป็นข้าวราดแกง ข้าวราดแกง2 อย่าง 25อันนี้ของทอดนะครับ ไม้20นะฮะ อันนี้ก็เป็นของทอดนะครับ เดี๋ยวต่อไป เดินดูที่ล็อกสุดท้ายนะครับ ไอ้แถวสุดท้ายข้าวผัดน้ำพริกลงเรือครับร้านนี้กินบ่อยก็อร่อยนะ เริ่มที่30นะครับ35 40นะครับ ปิ้งย่าง10 บาทนะฮะ ไม้ละ10 บาทซื้อ10แถม1นะครับ ชานมไข่มุกครับทุกเมนู19 บาท นี่ก็เป็น ภาพรวมๆของล็อกนะครับ ก็ดูคร่าวๆแล้วน่าจะสักประมาณ20 ล้านนะครับ นะฮะ ก็คึกคักกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่แออัดอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเดินดูเล่นๆนะฮะชอบตรงพวก รถนะครับ เกาหลี คนก็รอตรงข้างๆต้นไม้ เคบับไกลๆเลยนะฮะโกโก้อร่อย ขนมจีนขนมจีบจัมโบ้นะครับ ร้านไอติมนี้น่ารักเชียวนะฮะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายส่วนมากคนมาออกกำลังกายเสร็จก็ มารอซื้อรอกินนะครับ เฟรนช์ฟรายซื้อง่ายขายคล่องนะครับร้านน้ำดำ ไก่ทอดหาดใหญ่นี่ damage กลิ่นนี่มาถึงนี่นะครับไก่ทอดหาดใหญ่แล้วก็ เบบี้พิซซ่านะฮะ ไปอยู่นู่นเลย ชาบูเสียบไม้นะ แล้วก็ข้าวผัดปู